มาดูบ้านเราบ้างท่านผู้ชมครับถ้าเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวบ้าง
อ่า
แล้วบ้านเรามีตึกสูงหลายที่ถามว่ามีการเตรียมพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะครับ
อืม อันนี้เขาถามกันมานานแล้วนะฮะถามตั้งแต่เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เชียงรายเมื่อปีที่แล้ว
ครับ โอ้ บอกว่าถ้าเกิดกรุงเทพก็บอกว่าที่เป็นชั้นดินที่อ่อนด้วย
อืม
ล่าสุดครับเลขาธิการวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์รองศาสตราจารย์ศิริวัฒน์ชัยชนะครับบอกว่า
ครับ
แผ่นดินไหวเนี่ยถ้าเกิด เอาตามข่าวตอนนี้เลยคือเกิดที่เนปาลไม่ได้ส่งผลกระทบต่อบ้านเราครับแต่ถ้าเกิดใกล้กว่านั้นถ้าแผ่นดินไหวใหญ่ในพม่าหรือว่าทางภาคเหนือของบ้านเราซึ่งทั้งสองที่ที่พูดเนี่ยคือทั้งภาคเหนือบ้านเรากับพม่าเขามีรอยเลื่อนของแผ่นเปลือกโลกอยู่ท่านผู้ชมถ้าสองที่นี้เกิดแผ่นดินไหวใหญ่มันจะส่งแรงสั่นสะเทือนมายังภาคกลางบ้านเรา โดยเฉพาะคนที่อยู่กรุงเทพมหานครที่กรุงเทพดินเนี่ยเป็นดินอ่อน
ครับ
ตามทฤษฎีแล้วถ้าเกิดมีคลื่นแผ่นดินไหวนะครับพอวิ่งวิ่งมามันมีแรงสั่นสะเทือนมามาเจอกับดินอ่อนปุ๊บความแรงจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า
อืม
อย่างเช่นถ้าเกิดมาเป็นสี่ริกเตอร์ปุ๊บมาเจอเป็นดินอ่อนมันจะเพิ่มความแรงเข้าไปอีกมันจะไม่ได้อยู่แค่สี่ริกเตอร์ สำหรับผลกระทบใครที่อยู่ตึกสูงไม่ว่าจะทำงานไม่ว่าจะอยู่เป็นที่พักอาศัยก็ตาม ถ้าเป็นตึกสูงที่ก่อสร้างหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ อันนี้เป็นจุด mark นะครับท่านผู้ชม สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลังจากปีนี้เนี่ยจะมีกฎหมายกำหนดให้มีการออกแบบการก่อสร้างว่าต้องรองรับแผ่นดินไหวได้เท่าไหร่กี่ริกเตอร์ว่ากันดังนั้นไม่น่าห่วงแต่ถ้าเกิดตึกไหนอาคารใดที่ไปก่อสร้างก่อนปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ
อืม
ซึ่งรองศาสตราจารย์ศิริวัฒน์บอกว่ามีอยู่ประมาณห้าร้อยตึกอันนี้ไม่ได้ถูกออกแบบให้มีการรองรับแผ่นดินไหวนะครับ
ครับ
มีความเสี่ยงถ้าเกิดแผ่นดินไหวอาจจะเสียหายได้ แต่อย่าเพิ่งตระหนกตกใจไปเขาบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีกฎหมายกำหนดไม่ได้มีการเตรียมการเพื่อรองรับแผ่นดินไหวแต่อาคารเหล่านี้ขออนุญาตได้ ขออนุญาตเสริมความแข็งแรงของโครงสร้างอาคารให้สามารถรองรับกับแผ่นดินไหวเพิ่มเติมได้
ครับ
ซึ่งแนะนำเลยว่าควรจะเร่งดำเนินการด้วย
อ่า เขาบอกในแบบนี้นะฮะว่านอกจากตึกสูงที่สร้างก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้ว ตึกที่จะบอกว่าเป็นตึกเตี้ยๆไหม
ฮะ
อันนี้ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันคือตึกที่เตี้ยกับตึกที่สูงตึกที่เตี้ยกว่าเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงต่อการพังทลายสมมุติว่าเกิดแผ่นดินไหวตึกเตี้ยๆมีโอกาสที่จะพังทลายได้มากกว่าโดยเฉพาะคนที่อยู่ตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นสาม ถ้าชั้นสามขึ้นไปก็โอเคเพราะว่าเวลามีแรงสั่นสะเทือนครับการกระจายความแรง
ฮะ
ตึกสูงมันมีหลายชั้นมันกระจายไปได้เยอะมากกว่าแต่ละชั้นก็จะรับแรงสั่นสะเทือนกระจายไปเนี่ยเฉลี่ยพอๆกัน สมมุติว่าแรงสั่นสะเทือนมาสมมุตินะฮะสักหนึ่งร้อยตึกมีสิบชั้น ตึกที่มีสิบชั้นก็กระจายกันไปตึกละสิบ สิบ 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 สิบอ่ะขอแพ้ชั้นละสิบ สิบ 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 สิบขนาดเดียวกันแรงหนึ่งร้อยถ้าไปเจอตึกที่มีความสูงสักห้าชั้น แต่ละชั้นกระจายไปยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบแปลว่าแต่ละชั้นมันรับความแรงการสั่นสะเทือนเนี่ยมากกว่าตึกเตี้ยๆก็มีโอกาสที่จะพังทลาย มากกว่าตึกสูงๆอันนี้คือสิ่งที่น่ากังวลนะครับเขาบอกว่าความเสียหายตึกเตี้ยๆเนี่ยอาจจะมีมากกว่าแล้วก็ลองไปหาข้อมูลให้คุณผู้ชมดูหลายคนแบบสงสัยว่าเอ๊ะตกลงเวลาสร้างตึกเนี่ยในกรุงเทพมันต้องรับความแรงที่เท่าไหร่เขาไม่ได้ให้ความการรับน้ำหนักไม่ได้ให้ความแรงเป็นริกเตอร์นะฮะเขาให้เป็นอัตราเร่ง
ครับ ครับ อืม
หมายความว่ายังไงหมายความว่าอ่ะเวลานึกภาพตามนะฮะ ตึกสูงๆมันตั้งมาตรงแบบนี้ใช่ไหมฮะมันจะมีน้ำหนัก สมมุติตึกหลังนี้หนักสัก หนึ่งพัน ตันสมมุตินะครับ หนึ่งพัน ตันที่มันกดลงมาในดินดินสามารถรับน้ำหนักได้ หนึ่งพัน ตันแต่ว่าความเร่งครับก็คือว่าในแนวราบถ้าสมมุติมันมีแรงสั่นสะเทือนซึ่งปกติมันก็มีอยู่แล้วคือมันมีอัตราเร่งที่ถูกลมพัดเข้ามาตัวตึกตึกก็จะมีการสั่นไหวนะครับแบบนี้เขาบอกว่ามันต้องไปดูอัตราเร่งอัตราเร่งที่ว่าก็คือว่าเวลาแรงมันมาปะทะอย่างเงี้ยนะฮะปะทะแบบเนี้ย ตัวของแรงปะทะเนี่ยตึกสามารถรับได้เท่าไหร่อย่างในกรุงเทพเขาบอกว่าประมาณ สี่ จนถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักที่มันทิ้งลงมานึกภาพง่ายๆฮะอัตราเร่งคืออะไรให้คุณอธิชาติยืน
ครับ อืม
แล้วมีใครมาถีบคุณ
ผลักก็พอ
เอาผลักเอาผลักอ่ะ
หรือว่านี่เป็นเท้าก็เรียกถีบได้อ่ะ
อ่ะเป็นผลักเข้ามาแบบนี้นะฮะผลักด้วยแรงเท่าไหร่ที่คุณอธิชาติจะสามารถยืนอยู่ได้
อ่า ครับ
ก็คือต้องประมาณสัก สี่ถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวอธิชาติแบบนี้อันนี้คืออัตราเร่งที่เขากำหนดเอาไว้ถ้าเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกก็อยู่ที่
ครับ คืออันนี้
สี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
คือเป็นกฎหมายบังคับว่าต้องต้องได้ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น
อืม นี่เป็นกฎกระทรวงอันใหม่ปีห้าสิบ
ก็ดูกันใครอยู่อาคารเก่าก็ลองไปลองสอบถามดูแล้วกันนะครับแต่ว่าโดยกฎหมายในหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็สบายใจได้ระดับหนึ่งอ่ะ
ครับ